ดู มานอนเฝ้านะครับ <laughs> นอนครับเฝ้าตอนเราทำคลิปโอ้ ไหนมีตัวไหนมั่งนี่ โอ้เจ้าทุเรียนโน่นมะลิ <laughs> เจ้าหมอก เด้อเจ้ายาวโอ้โหแม่หนู พยุง สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมพรานบ้านๆนะครับพรานบ้านก็เพิ่งกลับจากป่านะครับวันนี้ ก็กลับมาถึงก็มาดูแลน้องๆนะครับน้องๆที่เราทำหมันนะครับก็พอดี นะ วันที่เราไปป่าก็ฝากลุงพรไว้นะครับ ฝากเอายาไว้ให้เด็กๆนะ ก็จะเป็นยาแก้อักเสบนะครับเราก็ให้กินทุกวันนะครับก็ พรานบ้านๆเข้าป่าก็ให้ลุงพรเป็นคนดูแลนะครับให้อาหารและก็ให้ยาน้องๆนะครับวันนี้พรานบ้านกลับมานะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ ยาเหมือนกันนะครับก็เป็นยาแก้อักเสบนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูแผลน้องๆด้วยนะครับว่าอาการน้องๆดีขึ้นไหมเราก็จะใช้อาหารกระป๋องนะครับแล้วก็เอายายัดเข้าไปนะครับไม่ยากให้เด็กๆกินง่ายๆนะ เพราะว่าเด็กๆได้กินทุกตัวนะครับ ตัวไหนที่ ไม่สบายนะครับเราก็ดูแลอยู่แล้วนะครับคุณหมอก็ ทำหมันให้เรียบร้อยนะครับเด็กๆก็สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ ก็หลังจากที่เราทำหมันเสร็จนะครับ น้องๆก็ หายดีนะครับ ก็ เราจะใช้ อาหารนะครับนี่ที่อยู่ข้างในเดี๋ยวเอายายัดใส่นะครับดูหอมหอม <laughs> เจ้า บัวลอยหอมนะครับแต่ไม่ให้กิน <laughs> เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินพร้อมกันนะครับ เพราะว่า ให้ยาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยให้อาหารพร้อมกัน นะตอนเย็นๆ พรานบ้างก็ เพิ่งกลับมาจากป่านะครับเดี๋ยวก็จะทายาขมิ้นให้เจ้า ให้เจ้า เจ้าเมฆด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าเมฆนี้ น่าจะเป็นเลื้อนนะครับ คนตัวอื่นหายหมดแล้วนะขนาดเจ้า เจ้ามุนจังนะครับที่เราดูแลอยู่ นะก็ทาขมิ้นให้สองสามครั้งนะครับขนก็งอกเต็มเลยอันนี้ผ่านบ้านกลับมาก็ มาเห็นนะครับว่า เจ้าเมฆนะครับเจ้าเมฆก็ ติดเลื้อนนะ ไม่รู้ติดติดเลื้อนมาจากตัวไหนนะครับไม่ทราบแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพานบ้านเอาเอายาแก้อักเสบให้ก่อนนะครับให้เด็กๆก็ ก็มีสี่ขาที่เราเก็บมาจากป่านะครับ ก็เก็บมาจากป่าขนุนมะลิพยุงนะครับที่เราเก็บมาจากป่า นะ ก็ดูแลจนโตนะครับแล้วก็พรานบ้านก็มาทำหมันให้นะ ทำหมันให้ทีนี้เราก็จะ ดูแลนะครับดูแลในการให้ยา เพื่อป้องกันนะครับแผลอักเสบประมาณนี้นะครับก็ไม่ยากก็ ยัดยาใส่ข้างในเลยนะครับ ยัดยาใส่ข้างในเลยให้เด็กๆกินนะครับ เพราะว่าเขากินประจำนะครับลุงพรก็ให้ทุกวันนะครับ ให้ยาให้อาหารทุกวัน ถึงพรานบ้านไม่อยู่ก็มีลุงพรนะครับเพราะว่าลุงพรนั้นทำกับข้าวนะครับไม่ได้ไปไม่ได้เข้าป่าด้วยก็ได้ดูแลเด็กๆด้วยนะครับ อันนี้พรานบ้านเพิ่งกลับมานะครับ กลับมาถึงก็มาให้อาหารเด็กๆเลยนะครับมาให้ เป็นยานะครับให้ยาแก้อักเสบ นะว่าอาหารเราให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ น้องๆได้กิน น้องๆกินง่ายกินสบายนะครับ ว่ากินใส่กับ เป็นเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับเด็กๆที่ เรา ทำหมันให้วันก่อนนะครับเพราะน้องๆแข็งแรงเร็วมากๆนะครับโตเร็วแข็งแรงเร็วจริงๆนะทำวันสองวันนี่ก็หายเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวก็ให้น้องสามารถมาแล้วนี่ขนุน <laughs> แต่ว่าพรานบ้านยังไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องสามารถคอยค่อยตัดไหมให้นะครับเพราะพรานบ้านก็เดี๋ยวมีภารกิจนะครับ ไม่ได้อยู่ เดี๋ยวให้น้องสามารถนะครับเป็นคน ตัดไหมให้น้องๆนะก็ อีกหลายวันนะครับก็อีกสัก สามสี่วันนะครับคุณหมอก็อย่างน้อยก็เขาบอกนะครับสิบวันขึ้นไป นะสิบวันขึ้นไปค่อย ตัดไหมให้เด็กๆนะครับ ไหนมาตัวแรก เดี๋ยวจับมาดูดิ เอาเอาเอา นี่นะครับเห็นไหม นี่น้องๆที่เราดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผลก่อนนะแผลของเขาก็ หายดีนะครับนี่เห็นไหม ไม่เป็นไรนะครับปกติทำเสร็จก็น้องแข็งแรงนะครับน้องแข็งแรงดีมากเอา ให้กินเลย กินง่ายนะครับอืมโอเคเห็นไหม ทำหมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดูแล ให้ยาตลอดนะครับน้องๆได้กินอิ่มนะข้าวเราก็ให้ตลอดนะครับไม่ได้ไปไหน นะข้าวเราก็มีให้เด็กๆนะครับ อาหารเราก็ ซื้อมาแล้วนะครับเผื่อ เราเข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับก็จะมีคนดูแลอยู่นะครับดูแลน้องๆแทนอ่ะอันนี้ตัวแรกนะครับน้องขนุนเห็นไหม แข็งแรงนะครับ มาตัวสองมา ไหนดูสิ อ้าวมาแอบกิน <laughs> เดี๋ยวไม่ให้กินนะครับมาแล้วดิตัวที่สองเห็นไหม ดูแผลนะครับ ก็ปกตินะครับเห็นไหม นี่ อันนี้น้องพยุงนะครับ แผลก็ปกติ เดี๋ยวผ่านบ้านเอาเอา กินง่ายนะครับโอ้เจ้าหมอกเดี๋ยวค่อยกินโอเค ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อน <laughs> ไอตัวที่ไม่เป็นไรจะมากินก่อนนะครับนี่ เรียบร้อยให้กินยานะครับเราผสมใส่ข้างใน มามามา ไหนปุกปุยปุกปุยปุกปุย นี่มาเลยมาเลยมาเลยปุกปุยมาโอ้แข็งแรงมากปุกปุยวิ่งมาเลยมามาปุกปุยปุกปุย โอ้ปุกปุยมาลุกขึ้น <laughs> นี่ อันนี้ ตัวที่สามนะครับปุกปุย เห็นไหมที่เราทำหมันนะครับน้องๆก็ เริ่มหายดีนะครับแข็งแรงทุกตัวเดี๋ยว เอายาให้กินก่อน อันนี้เราก็เอาใส่ยัดข้างในอาหารกระป๋องนะครับเอา นะกินง่ายนะครับเนี่ย เราให้กินกันแบบนี้นะครับน้องๆข้าวก็ได้กินอยู่แล้วนะครับน้องๆสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวเลยที่เราดูแลอยู่เห็นไหม เอากินอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปดู นี่ปุกปุ้ยนะครับเดี๋ยวเอามะลิก่อน อืมกินเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ตัวที่สี่นะครับน้องมะลิที่เราทำหมันวันก่อนนะครับ ก็ลุงพรก็ให้ยาทุกวันนะครับเรากลับมาผ่านบ้านก็มาดูแลอีกอ่ะ กินอาหารก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆ เอามะลิมะลิ อืม ตัวไม่ให้กินจะกินเอา อ๋อบอกกิน อ่ามากินฝั่งนี้นะครับ กินเรียบร้อยนะครับ โอเค ไม่อยากกินฝั่งโน้นนะครับกินฝั่งนี้แต่น้องก็แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะ <laughs> เห็นไหมแต่กลัวเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะ กลัวเนี่ยกินง่ายนะครับแผลก็เริ่มหายดีแล้ว นะแผลก็เริ่มหายดีแล้วนะครับนี่ ตัวที่เราดูแลอยู่ นี่ เดี๋ยวค่อย ตัดไหมนะครับให้แผลหายดีกว่ากว่าเดิมก่อนนะครับนี่ผ่านบ้านก็มาดู นะครับแล้วก็อัปเดตร่างกายน้องๆนะครับเห็นไหม สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับที่เราทำหมันให้ นะไปทีนี้ นะครับ หลังจากที่ให้ยาเด็กๆเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาถุงก่อน ต่อไปนี้เดี๋ยวก็จะทา นะครับ ก็จะเป็น ผงขมิ้นนะครับเนี่ย ผงขมิ้น ที่เรา ทากันเลื้อนให้เด็กๆนะครับก็จะผสมกับ น้ำมันพืชนะ ที่เราดูแลน้องๆนะครับเวลาน้องๆเป็นที่เลื้อนนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนนะครับ นะส่งขมิ้นมาให้นะครับ ก็จะทาให้เด็กๆนะครับก็เป็น เจ้าเมฆนะครับเจ้าเมฆตัวเล็กเจ้าเมฆตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับ ที่ ไม่ค่อย นะครับ เป็นเลื้อนอยู่นะผ่านบ้านเดี๋ยวก็ จะ ทายาให้นะครับวันนี้ ก็ใช้ผงขมิ้นนะครับใช้ผงขมิ้น ผสมกับน้ำมันพืชนะไม่ยาก ในการทาเดี๋ยวก็จะยกขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆของเราก็ มาถึง นะครับถ้าคนมีคนเดินผ่านไม่ต้องห่วงนะครับเด็กๆเห่าแล้วก็วิ่งไปดูนะครับ <laughs> โน่วิ่งกันเต็มเลย ถ้ามี นะครับเพื่อนๆเขาบาง ก็มีของป้าหมวยนะครับฝั่งใกล้ๆถ้าพวกโน้นวิ่งมาพวกนี้ก็จะเห่านะครับหรือว่าเห็นคนเดินผ่านเห่าอยู่แล้วน้องๆนะครับ เวลากลางค่ำกลางคืนก็ได้เป็นเวรเป็นยามให้พวกเรา นะน้องๆเดี๋ยววันนี้ก็ ดูแลเจ้าเมฆนะครับเดี๋ยวก็จะทายาให้ก่อน เพราะว่า ตั้งแต่กลับบ้านยังไม่ได้ทาให้นะครับ ก็ใช้เป็นผง ผงขมิ้นนะครับนี่ทาไม่เยอะนะตัวเดียวเอง เนี่ย นะครับใช้เป็นผงขมิ้นนะครับทาตัวเดียวนะอันนี้ใช้ไม่เยอะเพราะว่าเรา เก็บไว้นะครับเผื่อน้องๆบางทีน้องๆ ตัวที่ นะครับ เป็น เลื้อนประมาณนี้เราก็ได้ดูแลรักษานะครับเพราะว่า ได้ให้หลายตัวแล้วเจ้ามุนจังนะครับเจ้ายาวก็เคยทาให้แล้วก็หายนะเจ้ามุนจังนี่ยิ่งไม่มีขนเลย เจ้ามุนจังไม่มีขนเลยนะเราเราไปทาแค่สองสามรอบนะครับผ่านบ้านก็ทาให้กับน้องแจ๋วนะครับทาให้เสร็จก็ น้องก็หายนะครับ หายสบายเลยทีนี้นะขนเต็ม นะ เดี๋ยว เนี่ยนะครับผสมเลยทีนี้ น้ำมันพืชนะครับผสมกับ ขมิ้นผงนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุน เอามาให้ดูแลน้องๆนะครับ ก็เป็นไม่เยอะนะครับเจ้าเมฆ เป็นไม่เยอะเป็นตรงคอนิดเดียวนะครับกับ ตรงขานะเดี๋ยวพรานบ้านก็จะจับ ขึ้นมาให้ดูนะครับเดี๋ยวละลายก่อนเอามาผสมกันคนนะครับคน คนง่ายๆเลย เมฆเมฆเมฆ เมฆ <laughs> ยืนมองอยู่นะน้องๆมาเต็มนะครับ ขอให้เรียก ผสมคลุกเคล้าก่อน ทาก็ทาไม่ยากนะครับ นี่ครับเรา ดูแลเขานะครับดูแลเขาตลอดนะน้องๆตัวไหนที่ ไม่สบายตัวไหนเป็นแผลเป็นอะไรเราก็ใส่ยาให้นะครับดูแลน้องๆเราก็ ดูแลเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจับเอาเจ้าเมฆมาก่อน <laughs> นี่มาดู <laughs> เออเออ นี่นี่นี่ อาจารย์ไว้ก่อน เนี่ยนะครับเนี่ยเจ้าเมฆก็เป็น แถวคอนะครับ น่าจะติดเลื้อนมาแล้วก็ข้างๆขานะครับนี่ เนี่ยตรงข้างขานะครับ ก็มีเลื้อนเดี๋ยวพานบ้านก็จะทาให้นะครับ ไม่ยากการทาอ้าวอันนี้ หิวจัด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพานบ้านก็จะทาให้นะครับเป็นตรงคอ นี่ทาเลยนะครับ พอน้องๆอยู่กับเราชินแล้วนะครับ ทาให้ประจำ นี่ แล้วก็ตรงข้างๆขานะครับนี่ ยืนขึ้นยืนขึ้น เดี๋ยวนะ เป็นตัวเดียวนะครับเป็นไม่เยอะ จับคนเดียวนะครับไม่ถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวทาไข่ให้ก่อน เป็นตรงง่ามขานะครับ เนี่ยพานบ้านก็ ก็อย่างนี้แหละครับเรากลับมาก็มาดูแลน้องๆนะครับ ดูแลสุขภาพให้ด้วยนะ หลัง เอาเอายัง โอ้เอาอะไรกัน โอเคนะครับนี่เป็นไม่เยอะนะ เป็นตรงคอแล้วก็ตรงขานิดนึงนะครับ อ่าเรียบร้อยนะเรียบร้อยเห็นไหม เดี๋ยวก็หายนะครับเพราะเป็นไม่เยอะเป็นตรงคอ กับตรงขานะครับตรงขาหนีบนะ นี่ เจ้าเมฆนะครับ ส่วนเจ้ายาวนะเจ้ายาวที่พานบ้าน ทาให้รอบก่อนนะครับก็หายดีแล้วเห็นไหม นี่เจ้าเมฆนะครับก็ดูแลนะครับดูแลน้องๆเห็นน้องๆก็เป็นไอ้นี่มาก็เลย เราก็มารักษาให้นะครับ ทาอีก จะได้หายนะครับ มีเพื่อนๆเขามาเฝ้าอยู่แล้วนะครับเราดูแล หายนะครับทาครั้งสองครั้งก็หายนะครับ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ลงคลิปป้ายโอเค ทาเรียบร้อยไปลงเลยว้าว อู้ปับนี่นะครับเจ้าเบ้ก็ ลูกหมีขาวนะครับที่อยู่กับพวกเรา นะ ก็จะมีห้าตัวนะครับ ก็มีบัวลอยบัวบาน นะเจ้าเมฆเจ้าหมอกนะครับแล้วก็ปุกปุยอันนี้ก็เป็นลูกของแม่รจนานะครับที่อยู่กับเรา อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับก็ดูแลน้องๆก็เพิ่งมาจากป่านะครับแล้วก็เพิ่งมาถึง ไม่นานนะครับเพื่อนๆเราก็ไปซักเสื้อผ้าอาบน้ำประมาณนี้นะครับแต่พานบ้านยังไม่ได้ไป นะครับซักเสื้อผ้าเดี๋ยวก็จะไปตัดผมเหมือนกันนะครับวันนี้ ก็เพิ่งกลับมาถึงนะครับวันนี้ก็พานบ้านมาถึงก็มาดูแลน้องๆนะครับก็น้องๆที่เราทำหมันให้รอบก่อนนะครับก็มีอยู่สี่ตัว นะก็มีปุกปุยขนุนนะครับพยุงมะลินะครับ ก็มาดูแลในการให้ ให้ยานะครับก็เป็นยาแก้อักเสบนะครับเราก็ให้เดี๋ยวถ้าผ่านบ้านบ้านไม่อยู่นะครับก็ให้ลุงพรอยู่แล้วนะครับลุงพรก็อยู่ดูแลแทนนะลุงพรก็จะให้ ข้าวให้อะไรด้วยนะครับถึงเราไม่อยู่เราก็หัวอาหารก็มีนะครับอาหารกระป๋องก็มีนะอาหารกระป๋องก็ให้ได้กินทุก ทุกที่นะครับ ถ้าไม่มีก็มาเอาได้นะครับก็ ฝั่งของไอ้สิงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปให้กินด้วยกันอยู่แล้วนะครับเวลาเราคลุกอาหารคลุกอะไรเวลาต้มเครื่องในไก่หรือต้มเครื่องในหมูนะครับเราก็แบ่งให้ได้กินทุกตัวนะครับที่อยู่กับพวกเราที่เราดูแลนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ดูแลน้องๆไปที่เรียบร้อยนะครับให้ยาแล้วก็มาทายานะครับก็เป็น นี่นะครับ ขมิ้นขมิ้นนะครับขมิ้นผงนะครับทากันเลื้อนนะครับทากันเลื้อนก็ผสมกับ น้ำมันพืชนะครับ ใช้ได้นะใช้ได้สบายนะครับเป็นขมิ้นผงนะ ทากันเลื้อนให้เด็กๆหายดีนะครับขนาดเจ้ามุนจัง นะเจ้ามุนจังที่อยู่ ฝั่งของพานสมไทยนะครับเราก็ทาให้สองสามครั้งนะขนเต็มเลยทุกวันนี้นะครับไม่เป็นแล้วนะครับก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนในการดูแลน้องๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆนะครับหัวอาหารอาหารกระป๋องหรือว่าเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวเป็นหม้อหุงข้าวผ่านบ้านก็ได้ดูแลน้องๆนะครับได้หุงข้าวได้ ต้ม นะครับ ต้มพวกเครื่องในไก่เครื่องในหมูนะครับให้เด็กๆได้กินได้ทานอยู่แล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผ่านบ้านเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตไป อาบน้ำก่อนนะเพราะว่าเพิ่งมาถึง <laughs> มาถึงก็ไม่นานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวไปอาบน้ำตัดผมก่อนนะครับก็ พอเราดูแลน้องๆเสร็จนะครับก็เดี๋ยวไปซักเสื้อผ้าก่อน นะผ่านบ้านก็เพิ่งมาถึงไม่นานนะครับ เหนื่อยนะครับเดินมาก็เหนื่อยแล้วนะครับแต่แต่ก็เราก็ต้องมาดูแลน้องๆอีกนะครับเพราะว่า เราทำหมันให้เขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขานะครับเพื่อให้ สุขภาพร่างกายเขาดีนะครับได้กินอาหารได้กินยานะครับตามที่คุณหมอให้มานะครับผมก็วันนี้ก็โอเคนะครับผ่านบ้านขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะก็หลังจากวันนี้ นะครับ ผ่านบ้านขออนุญาตขอตัวทำธุระส่วนตัวเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็พักผ่อนเดี๋ยวก็รอปฏิบัติภารกิจต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามา รับดูรับชมนะครับในช่องของผานบ้านๆนะครับถ้าใครที่ นะครับเด็กๆที่เป็นเลื้อนนะครับได้ดูก็สามารถเอาไปทำได้นะครับก็ใช้ขมิ้นผง ขมิ้นขมิ้นผงนะครับกับ น้ำมันพืชนะครับผสมกันแล้วก็ทาทาแล้วก็หายนะครับทาไม่เกิน สามครั้งนะครับน่าจะหายนะเพราะว่าพานบ้านก็เคยทาให้แล้วหายนะครับขอบคุณขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่เข้ามารับดูรับชมในช่องของพานบ้านนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ดู มานอนเฝ้านะครับ <laughs> นอนครับเฝ้าตอนเราทำคลิปโอ้ ไหนมีตัวไหนมั่งนี่ โอ้เจ้าทุเรียนโอ้มะลิ <laughs> เจ้าหมอก เด้อเจ้ายาวโอ้โหแม่หนู พยุงอ้าวเจ้าบัวลอยอันนี้แพนด้าเล็กนะครับ โน่ปุกปุย โน่อันนู้นแพนด้าใหญ่ โน่ลองกล้องโอเคนะครับผมน้องๆมานอนเฝ้า <laughs> เดี๋ยวได้ให้อาหารนะครับตอนเย็นๆครับผม หลังจากให้อาหารเด็กๆเสร็จนะครับ ก็มาตัดผมนะ ขอบใจนะครับน้องสามารถมากๆนะครับเป็นช่างวันนี้ เสริมรอก่อนนะครับ <laughs>